ขับรถจากกรุงเทพไปดอยอินทนนท์ one day trip มันจะเป็นไปได้ไหม ไปดูกันค่ะ คือเรื่องมันเริ่มต้นจากสี่ทุ่มสี่สิบเรานั่งกินข้าวที่ร้านอาหาร เห็นโพสต์ดอยอินทนนท์สามองศา ตอนแรกก็ชวนกันเล่นๆ สักพักเริ่มท้าจริง คุยกันไว้ว่าขับไปถึงปุ๊บสัมผัสอากาศหนาวแป๊บ แล้วกลับกรุงเทพเลย เอาวะ ไปก็ไป <laughs> เที่ยงคืนตรงออกเดินทางได้
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ตีสามสามสิบเจ็ดกำแพงเพชรไปกันต่อ
ตีสี่สิบนะคะ ตอนนี้ตากแล้ว ไปกันต่อ
และใครที่ชอบขับทางโค้ง มินแนะนำให้มาเส้น หนึ่งศูนย์หก เลยค่ะ โค้งโคตรมัน มินว่าสนุกกว่าแม่ฮ่องสอน คืออากินะไทยแลนด์ได้เลยแปดโมงยี่สิบสอง ตอนนี้เรากำลังขับขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์ ไปกันต่อ ทุกคนคะและในที่สุด
เก้าโมงถึงแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับกันเลย <laughs> ไม่ใช่หรอ
ใช่เราก็เลยจะกลับ
อ๋อกำลังจะกลับแล้ว
เรามาจากกรุงเทพเพื่อมาดอยอินทนนท์ตอนเช้า แล้วเราก็กลับ
เดี๋ยวจะหาว่าพูดเล่น พูดจริงนะคะ กลับเลย
ยังไหวอยู่นะคะทุกคนสามโมงสี่สิบตากแล้ว
ลืมบอกว่าทริปนี้เราขับ Honda อี เอฟ กันมาค่ะ
ไปกันต่อ ยังไหวอยู่ยังไม่ได้นอน
และในที่สุด
สองทุ่มสี่สิบถึงรามอินทราแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรกับ one day trip กรุงเทพดอยอินทนนท์ไปกลับ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องมาทำอะไรแบบนี้ แต่เป็นหนึ่งวันที่คุ้มค่าสุดๆ สนุกมากๆ ใครเคยทำอะไรมันๆแบบนี้ มาแชร์กันได้เลยนะคะ อย่างชอบ